สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง มาพี่น้องมาแซ่บๆ นำกันเอามื้อนี้ มื้อนี้วันนี้เป็นอ่อมอึ่งไข่ใส่กบไข่ครับผม ได้มาอย่างละสามโตครับ เมื่อคืนฟ้าฝนมาพี่น้องเอ้ย หมานอยู่ครับ ได้อย่างละสามโต มีโตไข่ครับผมพี่น้อง ได้อึ่งมาสามโต กบสามโต อ่อมใส่กันหมดเลยครับผม หยอดน้ำปลาร้าหอมๆ นัวๆ คือสิคักซั่นเนาะครับ คุยกับตำหมากหุ่งครับ นี่ตำหมากหุ่งก็นัวดีขนาดครับผม ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ใส่ช่วงบ่ายๆ ครับผม คือสิคัก มา บ่บอกหลายใหญ่ห่าง แซ่บๆ กันครับ อ่อมใส่ มื้อนี้ใส่ผักอีเลิศ โรยใบกะเพราครับ หอมๆ ครับผม อันนี้อึ่งนะพี่น้อง อึ่งไข่นี่ตัวพอดีกิน ขนาดออกไปทีหลังหมู่ก็ยังได้กินนี่ อันนี้ขากบ กบตัวบักใหญ่ หม่องแซ่บมัน คุยตำบักหุ่งใส่คือคัก <coughs> คืออยากแบบนี้ไหมพี่น้อง จัดซะตัว บ่จ่งไว้เด้อครับ กระดูกกบนี่แข็งเนาะ แข็งกว่ากระดูกอึ่งครับ อึ่งไข่กินมันก็แซ่บแน่นอน ของมัก หม่องแซ่บของกบ คือขาโต้ยมันน่ะ เขาเจาะถนนครับพี่น้อง ได้ยินเสียงบ่ ซ่อมบ่แล้วเป็นจักเทื่อหม่องวัน วางท่อประปาปะนะครับ ไข่เน้นๆ ครับพี่น้อง ไข่กบนี่ 10 ปี 10 ชาติบ่ได้กินจักเทื่อ ป๊าด เว้าพื้นอย่างยำกินหมดพุ้นล่ะ แต่มันแข็งกบอะ ตำบักหุ่งกับเผ็ดสะใจครับ นัวขนาด ถ้าลุงก็เฮ็ดให้ครับ แซ่บ คุยตำบักหุ่งเผ็ดๆ ใส่คักโพดเนาะ โอ้ย มันยังมีอึ่งอีกตัวหนึ่งดิพี่น้อง อยู่ไสน้อนี่ หาบ่พ้อ ขากบ แซ่บคัก กบกระดูกโคตรแข็งพี่น้อง แข็งอีหลี <coughs> เนี่ย ตัวพร้อมงามเนี่ยมา อันนี้ท่อนหัวดิเนี่ย เราเพิ่นจะเคี้ยวทั้งกระดูก แต่มันเคี้ยวบ่ได้ มันแข็ง โอ้ จี๊ดจ๊าดจัดจ้าน กระเด็นกระดอนครับ แซ่บขนาดครับพี่น้องครับ นี่อึ่งอีกตัวหนึ่งครับ นี่ อึ่งไข่ นี่ ตัวสุดท้ายครับ นี่เน้นๆ ตัวพอดีคำ มันเหมือนเดิม แซ่บ เริ่มสิอิ่ม <coughs> เริ่มเข้าคำน้อยลงน้อยลงนะครับพี่น้องครับ <laughs> แนวนี้แม่บ้านกินบ่เป็นบ่ต้องจ่ง ขาหน้า เลือดเด้อพี่น้องอย่าว่ากันนะ เรื่องแซ่บ กระเด็นกระดอน เฮ็ดเองมันคือจั่งซี้แหละครับ แบบว่าสะใจ เครื่องถึงเนาะ ว่าไงเนาะ แคบหมู คุยกับตำบักหุ่ง นัวขนาด ถือว่าลงตัวดีครับผม อ่อมกบ อ่อมอึ่งไข่ใส่กบไข่ครับผม คุยกับตำบักหุ่งคักๆ เผ็ดๆ จี๊ดจ๊าดจัดจ้าน จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยนำนะครับพี่น้อง จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องนำนะครับ มื้อนี้ผมเดี๋ยวขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ แซ่บขนาดครับ เบิ่งแล้วก็จัดนะครับ อย่าลืมจัดครับผม แซ่บๆ ครับ มื้อนี้วันนี้เดี๋ยวขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ โอ้โห ออกฮอดปากกระบาบเลยครับผม สวัสดีครับ